มันจะฝาไม่
มันทำอะไรนะเตี้ยมทำอะไรนะ
ทำเอามาจานเอามาจานลงคลิปไปหมด
แต่โจไม่ต้องพูดมาก
มันมันชี้หน้าใคร
<laughs> พ่อไปจัดการเลยมันทำอะไรพ่อนะ
ไม่ต้องพูดมากเลย เดี๋ยวทีหลังก็ไม่ดูแม่เลย
นะ เออทำไมมันทำอะไรนะ
ไม่ดูแม่งเลยไม่ดูแม่งขึ้นแม่งเลย
เออ มาไกลกัน
<laughs> เอาไก่กันก่อน
ไกลกันโก
ดูมันมันเอากางเกงในพ่อไปซัก จากสีขาวเป็นสีแดงหมดแล้วมึงโทษว่าอะไรนะเครื่องซักผ้าไม่ดี
เครื่องซักผ้าไม่ดี
ดีนะที่วันนั้นนะแม่เห็นหลักฐานว่ามึงเอาผ้าแดงมึงอะไปซักรวมกับ
เสื้อแดง
พาเล
กางเกงพ่อ
มัน
จูโก
มันบอกว่า มันบอกว่ามันมีไม่มีเสื้อผ้าแดงเลย
เออ
คือเรื่องเรื่องใช้เสร็จแล้วไม่ต่างไงแล้วก็
แล้วเป็นได้ไหม ถ้าไม่มีเสื้อผ้าแดงมันจะแดงได้ไง
โดนโดนด่าแล้วก็ลาหยุดไปเลยไงแล้วก็แช่ไว้ในสามวันสามคืน
เออ เออ
จะค่อยมาจะค่อยมา
ใช่
แล้วมัน
ตาก
แล้วมันคิดว่าเราโง่ไงแม่มันบอกว่า
อาจารย์ อาจารย์มันช่วยอาจารย์มัน
เออ
แต่โจไม่ต้องพูดมาก
เวลาช่วยอาจารย์มัน
มันมันลาหยุดไงลาหยุดแล้วเสื้อมันอยู่
ไม่ต้องพูดมากไม่ดูแม่เลย
เออ
เครื่องซักผ้าอีกสามวันพอดี
เออ ดูมันซักกางเกงพ่อเสียปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วมันบอกว่าเครื่องซักผ้าไม่ดี
พี่จานี่อะไรอ่ะ ไม่ต้องกบเกลื่อน
น่ะไม่ต้องเอากางเกงกูไปเล่นเลยเดี๋ยวขาดอีกหยุดเลย
เนี่ยดูดิดูหลักฐาน
ไหนดูดู ดูหลักฐานมึงไม่ต้องกางเกงในพ่อกูมาโชว์เอาเสื้อพอดูเนี่ยดูดู
เสื้อชมพูเสื้อ
ดู นางโชว์นางบอกนางบอกนางบอกอะไรนะเครื่องซักผ้าพัง
เออเครื่องซักผ้าไม่ดี
เออ
สภาโรแลชูโก
สรุปใครผิดเครื่องซักผ้าผิดหรือมึงผิด
เครื่องสภาพผี
เดี๋ยวจะไม่ยอมรับอีกวันนั้นแม่อุตส่าห์เห็นว่ามึงเป็นคนเอาผ้าไปรวมกันนะ
เออเสื้อแดงอ่ะ
ใครสั่งใครสอนให้เอาผ้าสีกับผ้าขาวรวมกันแล้วยังไม่พอนะวันนั้นนะพ่อจับได้ไอ้แม่จับได้ ทำไมนะแม่ที่มันเอาซักผ้าแล้วมันเอาผงซักฟอกใส่ยังไงนะ
อ๋อ ไม่คือคือคือเดี๋ยวฟังคือแฟบถุงใหญ่อ่ะมันหมด
เอาแป๊บ
เออ
ถ้าใช้ให้ไปซื้อที่ร้านข้างล่างมาห่อหนึ่งใช้ชั่วคราวก่อน
เออ
โซโลเก
ไปแมคโครแล้วค่อยซื้อห่อใหญ่
ลา
มันซื้อมาห่อหนึ่งเสร็จมันซักผ้ามันโยนใส่ทั้งห่อเลย
นามา
แล้วผ้านี้ปั่นเสร็จซักเสร็จปั่นแห้งเสร็จ
ซักเสร็จแล้วด้วยนะ
แฟบก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ไม่เชื่อไหม
แล้วมันเอาเสื้อผ้ามาตาก
ไม่เชื่อมันใช้ผลฟองเยอะลายจะหักสายสัน
สรุปแล้ว
ห้าสิบวัน
สรุปแล้วซักเสร็จแล้วนะ
ฟังผมมี
น้ำล้างแล้วนะ
ยากับผมครึ่งหรอครึ่งหลอด
แต่แฟบยังอยู่ในถุงเหมือนเดิมมันใส่ไปทั้งถุงอย่างนั้นอะ ดูมันนี่ดูมันดูมัน
มันกบเกลื่อนไง
เออกบเกลื่อนไง ดูหน้าไว้นะ สกปรกคนเดียวไม่พอมึงยังพาพ่อกูไปสกปรกไปด้วย
สภาโรแลชู โกเรเกกู
สรุปใครผิด จะยอมรับได้ยังใครผิด
อย่า
ใครผิดเครื่องซักผ้าผิดหรือมึงผิด
เครื่องสภาพผี
ไอ้เตี้ยเวลามึงซักดีๆเลยนะอีห่า
เลเกกุมยังยังแล
ไม่งั้นนะกูจะเอาไก่กัดคอมึง
บาที่กูได้
<laughs>